ในบริษัทแอปเปิลหน้าโง่ที่เอิม มีฝ่ายแตงโมนั้นอิจฉามากที่เอิมหัวหน้าและทุกๆคนนั้นได้เงินคนละสิบล้านเขาเลยจะมา จัดการที่นี่ด้วยคนแค่ห้าคน เขาบอกว่าถ้าทำลายไม่ได้มึงก็จะต้องโดนประหารหรือมึงก็น่าจะต้องตายอยู่ที่นั่นนั่นแหละ เอาล่ะพวกมึงเตรียมพร้อมหรือยังที่กำลังจะ เอ่มทะลุกระจก ถ้าเตรียมพร้อมแล้วก็ต้องหันไปทีละคนใช่ไหม ไม่รู้ อืมงั้นก็ นะตามบทมึงเลยกระโดดไปได้ครับหัวหน้า ไปทีละคนแล้วกัน เข้าไปในหนึ่งคนเลย สวัสดีพวกงู เอ้ยมันยังไม่เห็นวะ นี่ทำลาย สวัสดีไอ้พวกเหี้ย เตรียมตัวตายกันหรือยังจ้าน้องสาว อืมบริษัทเราทำงานได้ดีมากเลยนะใช่ใช่ใช่แต่ว่าข้างหลังมึงอะ อุ้ย อุ้ย อะไรอะไหน ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่มึงใส่จะตาฝาดเนาะมึงอะเออใช่ใช่ใช่เมื่อกี้กูไปดูซีรีส์หนังเกาหลีเอิม เอส ยู วี จากทหาร โอโกล่ามา ใช่โอ้โหนั่นหนังนั่นป๊อป popular มากเลยนะใช่ popular ก็เพราะมึงนี่แหละ วู้ เฮ้ยหมายความว่าอะไร เฮ้ยตัดไปที่ฝั่งข้างบน แล้วคราวนี้กระจกมันแตกแล้วไปเลยไป แฟวก็ไปเลยไปเลยเดี๋ยวว่าหน้าไว้ที่ถลังใช่ไหม ใช่เดี๋ยวจะมาตอนนี้นั่นแหละ เออ จี้ ไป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 ค่อยๆทยอยกันมาไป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 กระต่าย มึงนั่งอยู่อะนั่งอยู่เหรอมึงนั่งทำเหี้ยอะไรมึงตาย ออก What the fuck เอามีดมาซะ โอ้ ดัมเบลกำตูดดัมเบลกำตูดดัมเบลอู้ เอามีดกูมา ได้เลยดัมเบลกำตูดทำได้ทุกอย่าง อ๋อแทงทหารนี่ใช่ไหมโอเคงั้นเอาไปเลยดัมเบลกำตูดดัมเบลกำตูดดัมเบล ไอ้ช่างแม่งแล้วกูมีลูกซอง ไอ้ อา อา อู้ ดีนะกูยังไม่ตาย อือหือใครวางระเบิดคนบ้าไว้อีเหี้ย กูเกาะเสาอยู่แต่ว่า เอิ่ม ดัมเบลกล้ามตูดดัมเบลกล้ามตูดมึงลงไปเลยพูดมาก โอ้ my god กูเกือบตาย เกือบจะถึงชีวิตกูแล้ว โอ้ย โอ้ย ไอ้ดัมเบลกล้ามตูด ฝากพ่อแม่กูด้วยแล้วก็เลี้ยงเอิมอาหารแมวด้วย แล้วก็ เอิมเล่นมันด้วยนะเดี๋ยวมันเหงา โอ้โห กูไม่มีเวลาหรอกเหี้ย เวลาเหี้ยอะไรจะมาทำตอนนี้อย่าพูดมากเลยตอนนี้ หยิบมีดเลย ตัดมาที่ฝั่งข้างล่างบ้างนะ โอ้ เอิมเพื่อนเอากูช็อกมากเลยตอนเนี้ย แต่กูตายแล้ว โอ้ my god โอ้ ใครบังอาจโยนมีดมา ไม่ใช่กูนะ ตาย ซะ โอ้ my god หยิบปืนแม่งเลยหยิบปืนเอออู้ ไปออกเลย ยุกลุกขึ้นถ้าฉันลุกขึ้นได้เมื่อไหร่นะ แกโดนตี แต่อย่าลืมฉันจะไปฟ้องหัวหน้าฉันว่าแกทำมือฉันหัก โอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ย หัวหน้าอะไร โอ้ยนี่ไม่ใช่ฝั่งหัวหน้า อ้าวเอามันก็รู้แล้วนี่ หัวหน้านะ มีแป๊บนึงนะมีมีเพื่อนมาบอกกูอะไร มีเอ่มสมาชิกมาบอกกูอะไร เอ่ม เอ่มมีทหารฝั่งเขียวมันมาแล้วมันก็ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมันบุกทุกอย่างมันฆ่าทุกอย่างเลยมันฆ่าทุกอย่างที่ไม่เว้นเลยอ่ะ แล้วมันก็ทำแขนกูหักด้วยโอ้ my god เอาละ แป๊บนึงนะ ตัดมาที่ฝั่งไอ้เหี้ยนี่บ้าง โอ้ my god เอาละตอนนี้กูจะต้องลุกให้ได้ กำตูดกำตูดกำตูดตูดตูดกำตูดกำตูดมาช่วยไหมโอ้โอ้ my god โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะกำตูดใบไม้ฉัน โอ้ยมึงมามึงไม่ต้องมาช่วยเลยบ้าไอ้บ้ากำตูด นี่กูเอากำตูดมาทำเหี้ยอะไรไม่ไม่ได้เลยเอาละเดี๋ยวเราจะ เอิ่มไอ้นี่ก่อน ย่าอะไร
ของย่าไม่ใช่ของเรา
อ๋อ เอาละ เดี๋ยวเราจะลุกให้ได้ตอนนี้ขาเราเคล็ดมาก เราจะต้องทำยังไงให้ได้ ตอนนี้ถ้าฉันกดคำว่าหายตัวฉันก็จะหายไปเลย ได้ลูได้ลู yes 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 ฟุบ ตัวนี้ฉันจะ ตัวนี้ฉันสามารถลุกได้แล้ว เอ้ยเหมือนมีคนมาอัดวิดีโอเลยว่ะ เออสรรพสิ่งนี่แหละ อ๋ออ๋อสรรพสิ่งมาอัดวิดีโอใช่อยากจะมาดูไอ้พวกมนุษย์โง่ๆที่เอิ่มบ้าสงคราม อ๋อโอเคโอเคมึงตายตายเนาะ อ๋อพูดกับไอ้นั่นมึงตาย เอออู้ โอ๊ยมึงยิงขากูทำไมวะกูเจ็บ เอาไอ้ชิบหายโอ้กูเจ็บมากเลยโอ้ช่วยกูด้วย เออแป๊บนึงนะ เออ อืม ตาย จริงๆกูยังไม่ตายเอบหลับ หลับงั้นเหรอเฮ้ยมันมายิงกูดูกูหยิบมีดแม่งเลยหยิบเฮ้ย โอ้ยหยิบหยิบมีดเอออู้ โอ้ตอนนี้ฉันจะต้องลุกขึ้น มันไม่มีเวลาไหมลุกขึ้นนะนะเว้ยหมายความว่าอะไรมึงตาย อย่านะตีกูสะบัดเข้าไปเอ้ยทำไมไม่ชนกันไปก็นั่นคือชั้นบนไงล่ะ หมายความว่าอะไร ฮึ มันความว่าอะไร ฮึ คนต่างชาติใช่ไหม ใช่แล้วมาต้องมาทำไมมาทำไมมึงมาทำไมกูมาที่จะฆ่ามึงนี่ล่ะโอ้ my god อืมเมื่อกี้ยังเป็นเสียงไทยอยู่เลย นี่แน่ นี่แน่มันตายจริงๆแล้ว เอามันออกไป อะไรวะเนี่ย โยนออกหน้าต่าง อืมเมื่อกี้กูเหมือนเห็นอืมตัวเฮียอะไรไม่รู้อืมกำลังไอเนี่ยอ่ะมันช่างแม่งแต่ตอนนี้ขาวกูเป็นอะไรก็ไม่รู้เออช่างแม่งเลยนะ <laughs> พวกแกช่วยด้วย อะไรเฮ้ย ปากมึง ปากมึงก็พูดจังวะเหงาหรือไง ช่วยด้วย เออ จะช่วยกันใช่ไหม เอ็นฉันจะช่วยแกรีบๆตายแล้วกันเฮ้ยปืนใครนะอืมนี่ไง ยิงที่หัว หัวอกเลยเป็นไง กำโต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  นี่แกต้องตาย โอเคเป็นคนที่ น่าอิจฉามากที่สุดไอ้หัวหน้า แกเป็นขี้ฟ้อง ไอ้ขี้ฟ้องมึงฟ้องแต่เด็กเด็กมึงฟ้องแต่เด็กเอาแต่ใจมึงเป็นนักข่าวแทนที่เป็นคนบริษัทดีกว่าไหม ฮะ ให้บักปรอบ จะสั่งเสียได้ก่อนตายไหม ไม่ครับ ผมยอมตายแล้ว จัด จัดคำขอเอ้ยจัดคำเรียกร้องไม่แน่ไม่แน่ นี่แน่ตายตายเลยนี่ โอ้ยมันตายใช่ไหมนะ โอเคโอ้ my what the what the broken อะไรนะแล้วมันมีที่กูเกลียด ออกไป นี่นะ อู้ อู้ โอ้ my god อือหันหลัง หันหลัง โอ้ my god ในชีวิตกูไม่เคยหันหลังมาก่อนเลยเพิ่งจะมาหันหลังได้อือ เอิม มันตายใช่ไหม เฉลิมฉลอง มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้อะไรนะโกโกวา กูหลอนแล้วมึงมาร้องหาพ่อมึงมึงตายมึงตายอืมอืมนี่ ตายกูเสกมินิกันได้แล้วโว้ย ว้าวโอ้แม่งมันมันมันจะบ้ามันเออเออเออ มึงไม่มีอะไรคิดไม่มีอะไรไม่มีเลย แกต่อจะเสกมินิกัน ยิงแม่งยิงแม่งมีกิโลนัด นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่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  โอ้กูไม่น่าร้องเพลงเลย นี่แน่นี่แน่นี่แกเป็นคนร้องเพลงงั้นเลย ได้มึงคนร้องเพลงงั้นต้องจัดหนัก นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยกูว่ากูหลอน หลอนอีกที่กูนอนไม่หลับ โอ้ย โอ้ยหมดพลังละโอ้ย กูขอโทษกูจะไม่ร้อง กูจะไม่ร้องมาแล้วลูกจ้าชุดกูกูว่าโอ้มึงร้องอีกแล้วเหรอมึงร้องอีกแล้วเหรอปากมึงเหงาแล้วไงวะมึงมามึงมานี่มึงมา มึงมา มึง มึงมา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  ไอ้พวกนี้ก็ ไม่มีเหี้ยอะไร แม่งเอ้ย อ้าฮ่า มึงอย่าร้องไอ้มาแล้วลูกจ้านะมึงเจอกูแน่แน่แน่ เดี๋ยวกูจะหันหลัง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  ไม่อยากหันหลังแล้ว นี่กูเกิดใหม่ดีกว่า นี่กูตายแล้วมึงยังไม่ยุติธรรมกับ คนตายเลยไม่ให้เกียรติกูสักครั้ง กำโตกำโต กำโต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  ไอ้เหี้ยกำโตหัวขนาด กำโต กำโตกำโต กำโตกำโต กำโตกำโตโตโต กำโตลงมาข้างล่างดีกว่าสวัสดีครับผมชื่อกำโต เอาชิบหายแล้วกำโตแตก โอ้กูเอากำโตมาคนไร้ค่า ตัดมาที่ฝั่งข้างบนสุดเอาละฉันจะมาฆ่าพวกแก เอาละน้องเอาละแกต้องกระโดดให้ดีนะ โอเคผมจะกระโดดให้ดีที่สุด วิวเฮ้ยปรับ slow ก่อนกูปรับ slow ก็ไม่ทันแล้วนะฮะ โอ้ my god มึงไม่ทำไมมึงไม่ปรับ slow เหมือนเดิม เฮ้ย คราวนี้ฉันฉันไม่ประมาทแน่ๆโอเค จริงนะ มา ผมพร้อมแล้ว ปุยมึง เจอกู เออ เออ อูลาอูลาปะปุลา ไอ้บึกปลาสิบึกปลาบึกปลาก่อนที่กูจะตาย กูก่อนที่กูจะล้มกูขอ นี่สักครั้งหนึ่ง โอ้ย โอ้ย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  ไม่แน่ยิงไม่โดนอีกอีชิบหาย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแกตายมึงตายไอ้ ไอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ my god โอ้เออเออ มันตายแล้วนี่หว่าเออแต่ โอ้แต่กูไม่อยากให้หน้ามันตายเลยเพราะว่าจริงๆเอิมกูไม่อยากให้มันตายจริงๆกูอยากให้มันเอิม ทิ้งมึงตกไอ้หัวหน้าจะได้ไปจัดการคนข้างล่างสุดนั่น แต่กลับว่ามันเปลี่ยนแปลงฉะนั้นฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงบทบ้างโอเค โอ้ โอ้ขอบคุณนะ กูไม่ได้ไม่ต้องขอบคุณกูเลยมันบั๊กชิบหาย ไม่แน่ กูจะตายใช่ไหม ใช่โอ้โหกูนี่ไร้ประโยชน์ เอาละเสร็จแล้วแล้วกูจะทำยังไงดีอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้วโอเค เฮ้ยตกใจคนคนฮู้ฮู้อุ้ยอุ้ยกูคิวกูตายแล้วชิบหาย มึงก็เกือบตายจริงๆแหละดูเลือดมึงสิ โอ้นี่คือเลือดของฉันครั้งแรกฉันฉันเพิ่งรู้ว่านี่คือเลือดจริงๆโอ้ เจ็บชิบหาย เจ็บ เจ็บยิ่งกว่ากูไม่กูไม่มีแฟนอีก เออ โอ้ย อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอู้กูจะตายตอนนี้ใช่ไหม โอ้ โอ้ย แล้วกูจะตายเพราะกูหันหลังไม่ได้วะ เริ่มกังวลละ โอ้ย ออกไป เข็มฉีดยาหน้ากู กูกำลังจะสลบเออกูโอ้กูสลบแล้ว โอ้โอ้กูฟื้นฟื้นฟื้นกูฟื้นมาแล้ว โอเคเออแล้วตัวนี้โอ้ โอ้กูกระดูกหักมาหลายรอบไปเลยสัตว์ย้ายครั้งนี้เป็นครั้งที่กระดูกหักไม่งั้นกูจะฆ่าตัวตายจริงๆล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอ้ยชิบหายพระเจ้าแม่ง อู้กูติดตรงเนี้ย ติดตรงเนี้ย ไม่ออกไป จะก้มตรงนี้ฉันก็จะลงไป กูลงไปไม่ได้ช่วยกูด้วย กูลงไปไม่ได้พวกเฮียเฮียนี่แม่งมาอีกแล้วมันเป็นเฮียเลย ไม่แน่ ไม่แน่นี่แน่เขาไม่ทำร้าย กูเกือบได้เอาเราจะลงกันดีกว่าอึ๊บ เขา หักก็ดีแล้วจะได้สั่งสอนตัวเอง ลงเลย คมกับกระดูกหักนี่แหละ เออเอ้ย กูลงไปไม่ได้ไอ้ชิบหายกูกลัวกูจะลงไปได้ กูก็ตายซะแล้ว เดี๋ยวกูฉีดยาให้ โอเคตัวนี้กูฉีดยายังไม่ได้เลย กูตายแล้วนี่กูต้องมาตายแบบนี้เหรอวะ อีกูขนาดกูขนาดพระเจ้ายังช่วยมึงไม่ได้เลยไอ้เหี้ย ตายไปแล้วมึงตายจริงๆแล้ว ก็สุดท้าย สาวกูแล้วสินะ โอ้ย ใครจะมาที่นี่มึงตาย ฟุบ เออ โอ้ เจ็บ มันเจ็บ มันเจ็บ กูใช้พลังกูนี่แหละรำคาญ น่าจะต้องลงไปนั่นแหละ โอ้กระดูกหัก เอาล่ะกูมีพลังวิชาวาร์ปจากวิชานาฏศิลป์ ไม่ใช่หมวกไอชิบหายต้องเป็นตัวดิ หมวกกูใส่มาหมวกกู ช่างแม่งเอาล่ะแต่ตัวนี้มันตัวสุดท้ายแล้วสินะ แล้วกูจะหันหลังได้ไงวะ เราจะตายกันทั้งคู่ใช่ไหม เอออุ้ยเฮียอะไรมันคือเฮียอะไร โอ้ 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 ช่วยฉันด้วยโอ้ใจฉันกำลังจะหยุดเต้น ฉันขอยิงนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายของนัดชีวิตของฉัน ฉันไม่น่าเลย ฉันไม่น่าเป็นพุทธาเอ้ยฉันไม่น่าเป็น ผู้สร้างบริษัทเลย เออตายดีกว่าไม่ได้ตายเพราะยิงแต่ตายเพราะบั๊ก My God หลังจากนั้นบริษัทนี้ก็กลายเป็น ก็กลายเป็นเหมือนจะเป็นตัวอักษรจีนซะแล้วแต่ว่าไม่ใช่ <coughs> อย่างน้อยบริษัทนี้ก็กลายเป็นบริษัทผีแล้วนะ